สวัสดีครับผมบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ เมื่อนี้บ่าวบอยมาเลาะป่าเลาะดงคือเก่าครับผมแต่ว่าบ่าวบอยบ่ได้ไปหาแหนงหน่อไม้ครับ มื้อนี้บ่าวบอยเข้าน้ำห้องครับมาเบิ่งหน่อไม้หนอนะครับ หน่อเตานะครับผม ว่าสิมีบ่มื้อนี้ครับมาเลาะเบิ่งหน่อไม้ อ่าไฟบ่ทันได้ไหม้นะครับผมพี่น้อง ว่าสิมีเตาน้อยๆพอได้ปอกบ่นะครับผมเดี๋ยวจังไดสิโชคสิหมานบ่นะครับเดี๋ยวจังไดฝากติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยนี่ด้วยครับแม่แม่พี่พี่นานา เอฟ ซี ทุกคนครับผม เดี๋ยวไปติดตามกันครับสวัสดีครับ มึงเตานี่พี่น้องที่ได้บ่ครับเนี่ย เตานี้จะได้ไหมทำไมน้อยจังเลย น้อยๆโอ้แทงบ่เขาครับ มันยังขิงอยู่ครับผมพี่น้อง ทำไมขิง พอแล้วครับ หนึ่งเตาครับโอ้ สวยงามตามท้องลายแล้ว นะครับผม โอ้งามอยู่ครับพี่น้องครับ นอเหล็กแหกมันมาแล้วมาแล้วครับ เขี่ยน้ำออกก่อนครับผมพี่น้อง เออโอ้ย สับเลยครับสับเลยหนึ่งสอง อ่า มาแล้วครับ นอนเหล็กแหกมันครับผม ขาวๆเลยครับผมพี่น้อง มีอีกไหมมีอีกไหม อีกเตาหนึ่งครับพี่น้องครับ น้องไม่นาแรงน้องไม่เต้านี่อู้พี่น้องครับ ย่อมใจเลยครับผมพี่น้องตัวสีใดแต่ละนอ โอ้งามอยู่ตัวนี้พี่น้อง งามอยู่ครับงามอยู่ โอ้มาขาน ค่ะงาตัวนี้จ้อย โอ้ มันคาหงาไหมโอ้ยอ่อนๆแล้วอีแม่เอ้ย แม่จ๋าแม่แม่โอ้ยแม่แม่ แม่จ๋า อ่อนๆเลยครับผมเสียดายครับพี่น้อง นี่คืออีกเตาหนึ่งครับผม โอ้ อืม นะครับผม อีกหนึ่งพระเต่าครับ โอ้งามครับผม ครับ สับเลยครับสับเลย โอ้ ครับผมพี่น้องเตาที่สามมาแล้วครับ ขึ้นฟังเดียวครับก่อนขึ้นฟังเดียว ครับผมพี่น้องครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย เมื่อยก็ไปหานมอันแหนงหน่อไม้ไฟใหม่อีกพี่น้อง หาหน่อไม้อัน นาแรง เมื่อยไร ก็ที่พ่อตะละนอครับ โอ้ยเบิ่งนอนี่ครับผมพี่น้อง เขาวัวเขาควายเลยครับผม นี่ครับ พ่อมีอีกว่าพี่น้อง บ่บ่อยหมุนเข้ามาบอกเลิกคือว่าเพิ่นสิบ่เข้า คือสิมีอยู่ดอกว่าซั่นดอกครับ หมุนเข้ามาก็ปัดไปเห็นอีหลีพี่น้อง <coughs> สับเลยครับสับเลยสับเลยครับหนึ่งสอง โอ้ หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง อีกหนึ่งตาครับ อีกหนึ่งตาอีกหนึ่งเตาครับผม หนึ่งสอง โอ้ตองงามครับพี่น้อง ครับ สวยครับผม อีกตาหนึ่งครับ หนึ่งสองโอ้ หนึ่งสอง เดินไปไกลเท่าไหร่มา มาแล้วมาแล้วครับ หนึ่งเตาครับผม อีกเตาหนึ่งข้างหน้าครับพี่น้อง เออ โอ้ข้างงาใหม่ งาใหม่ครับงัดข้ออยู่พี่น้องเอ้ยหมุนบ่ได้ โอ้เตานี่งามอยู่ครับพี่น้อง แบบนี้เลยครับ หนึ่งสอง นี่โอ้ มาแล้วมาแล้ว ครับเต่าสวยๆครับผม เออพี่น้องครับ พี่น้องพี่น้องครับ โอ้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  โอ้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 ย โอ้ หัวกับเขาก็ได้ คุณพี่น้อง มายังไงไปยังไงมายังไงเนี่ย หน่อนี้ เอาได้บ่น้ออีพ่อ เอาได้บ่น้ออีพ่อโอ้โอ้โอ้ ออกจังใดไปจังใดเนาะ มันนอนโอ้ยมันนอนผิดทางพี่น้อง มันนอนผิดทางนอนผิดทาง ก็สิเอาได้เนาะ นอนไปไล่แล้วเนาะบ้าน ผมนอนไปทับถึงพี่น้อง ผมเสียบกับบ่มีได้บาทนะพี่น้อง โอ้ยหมดกระไร อยู่ห้างหมดพอหมดตายตาย เออ โอ้ย การลงทุนมีความเสี่ยง โดยเฉพาะเสี่ยงกับน้ำต้องเจ็บตัว เอาหยาดบาดคำพี่น้องเออแปลง ของเขาก็อยากบาดครับนองามครับผม นองามนองามโอ้มาเจอตอนต่อยพี่น้องเลย นี่ พี่ฮอดพี่ได้ครับ พี่น้อง เรื่องอะไรไหมครับเอ้ย เอานอเดี๋ยวยังไม่ได้อยู่แม่ มันเอาหยาครับ มันฆ่าต่อ โอ้ย โอ้ย โอ้ยมันเป็นยังไงพี่น้องเอ้ย มันมาคุยกัน อืมสิเอาได้ น้ำมันจะเสียหมด โอ้ยจะตกสิ เอาอะไรพี่น้องยกน้ำเสียมขึ้นน้ำกระตำมือแล้ว มีแต่สิ่งงัดมันขึ้นค่อยๆงัดขึ้นครับ อืมโอ้ยหมดแดง หมด เอาไปเลยโอ้ย นี่แบบเยอะพี่น้อง มันเองเนี่ย งัดใหม่ครับ เฮ้ย นะครับ สุดยอดเลยพี่น้องน้องใหม่นอนนี่เบิด ได้อยู่ได้อยู่ครับผมพี่น้องได้อยู่ ได้กินอยู่ครับได้กินอยู่ บ่เสียหายหลายครับผม สองโต๊ะ ตอนนี้จะได้ไหมเอ่ยโอ้ยมีแต่หม่อง เอายากยาก เตานี่ก็พอได้อยู่แล้วครับผมพี่น้องเตานี่มันหันหน้ามาหาบ้าบ่อยครับ ได้ส่ำใดครับผม อึ๊บโอ้ย หนึ่งสอง นี่ มาแล้ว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  เตานี่สิได้บ่ครับผม บ่ได้แล้วครับผมพี่น้อง จะทำยังไงดีนะ โอ้ยมดแดง มาแล้วครับโอ้ได้อยู่ได้อยู่พี่น้อง โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ครับ ครับผม พี่น้องครับเบ้ย สองอันพี่พี่น้องอันนี้บ่แม่นครับอันนี้มันขิง อันนี้มันขิงบ่เอาครับผม สองอันครับผมพี่น้องครับ โอ้ยครับผมพี่น้องสองหน่อ โอ้ย นี่ครับผม สองเต่าสวยๆครับเต่าเต่าเต่า สับเลยครับผมพี่น้องพี่สับพี่เลยครับหนึ่งสอง อุ้ยบาทเดียวครับพี่น้องบาทเดียวบาทเดียว เสียมกับเขาเขาพี่น้องหนึ่งสอง โอ้ยอย่าหักเนาะบาดนี่ บ่นึกว่ามันเสียมหัก เฮ้ดังปวดรวด <laughs> เสียงต่อ โอ้ยสองหนอครับ พี่น้องครับโอ้ยนึกว่าสิบ่ได้ คนเอ้ย มันอยู่เหนืออยู่คิงเด้อ นึกว่าสิบ่ได้หน่อไม้พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันอีกครับผมพี่น้องครับ พี่น้อง เมื่อย ก่อนนี้ป่ะครับ เปลี่ยนไปไร ก่อนนี้มีบ่พี่น้อง โอ้ย พอแล้วพอแล้วพี่น้องนี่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  อ่าทีโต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 โอ้ย เออพี่น้องเป็นไงพี่เงาครับ เงาทั้งพี่พี่น้อง อ่า เป็นเงาครับ เป็นเงากับน้องใหม่พี่ น้องใหม่โผล่ขึ้นพี่พี่น้อง โอ้สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วสุกแล้วพี่น้อง <laughs> มันมีแนวเหรียญ <laughs> ขุดพี่น้องขุดขุด เป็นว่านั่งดินระบาดพี่น้องเอ้ย โอ้สิสมปลายบ่พี่น้อง โอ้งามอยู่งามอยู่พี่น้องปาด เปิด อืม เออเออเออเลยพี่น้องนะครับ งามงามครับผม มึงครับผมพี่น้องเวียนหาหม่องก่อน มันบ่ถือไล่นั่งซับครับ เออเออ หาหม่องเขาไม่ก่อนครับผมพี่น้อง โอ้เออโอ้ยนะปักดาก นั่งน้ำบาด หนึ่ง สับหาหมองอ่อนให้พี่น้องนี่หนึ่งสอง นี่ โอ้ยเอาหอดหากไปปลูกพี่น้องพุ่นนะ โอ้ย หน่ออย่างงาม งามบริบลาเลยครับ ปีครับผมพี่น้องครับ นอนครับ ถึงฟ้าเลยครับผมหนึ่งสอง โอ้ยหมดหมดหมด ครับ นี่ครับผมพี่น้องอีกเต้าหนึ่งครับพี่น้องข้างเทิงครับ หนึ่งสอง นี่ นี่ครับโอ้ สวยๆครับผม ก็ได้ โอ้ งามตัวนี้พี่น้อง นะครับ งามงามงามหนึ่งสอง ครับ เห็นแสงไฟใหม่ แสงไฟใหม่ โอ้ทำไมขิงเนี่ยพี่น้อง ขิงขิง เอานอนนี่ครับ เจ้าล่ะ หามีด ยันว่าได้หลาย โอ้สวยๆครับผม ครับผม น้องเห็นบ่ครับ เห็นบ่เห็นบ่ บ่เห็นบ่เห็น เต่าครับพี่น้อง เอาหนึ่งสอง อ่ามาแล้วหนึ่งอันครับ ครับ ผมเครื่องมันพี่น้อง โอ้เต่าหนึ่งครับ โอ้หน่อไม้มันเครื่องตัวนี้ ข้าไหม้พี่น้องมันงัดไหม้ เอาได้อยู่ครับเตาก็ได้ รอดเปะ เอาหมดครับ อึดครับผม ครับนอนนั้นครับผม เอาไปทางใดมาทางใดเลยพี่น้อง ขึ้นงัดขัดแท้ งัดคักแน่แต่พี่น้องนอน อะไรล่ะงองกกงองไป ปลาที่ใส่บุ ไม่เห็น โอ้ โอ้ย สิบ่ได้เด้นี่ เอาเครื่องหนึ่ง <laughs> เอาเครื่องหนึ่งสับท้ายสับหัว เออ <laughs> ได้เครื่องหนึ่ง เอาลวดพี่น้องไปบอกว่าเอาบ่ได้ ไปเพิ่นจักอยู่ไส บ่เห็นหู นอนนี่ก็สิเอาได้บ่ครับผม นี่คืออันแรกยาก โอ้ย เอาเพิ่นก็ขึ้นไปทั่วทิศ หัวซักหัวความ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอาละครับ มึงครับผมพี่น้องงามอยู่ครับผม เอาเทิง ตองเทิงได้บ่ครับผมพี่น้องโอ้ เอาข้างเทิงเต่า
สองเดียว
หนึ่งสอง อืม ได้เต่าได้เต่าเต่าใหญ่ ครับ ครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันอีกครับ เออพี่น้อง ดำคุ้มมุมนี่พี่น้องมึงนอน มีทางเขาระบาดพี่น้อง นี่สับออก สับออกเอาเงาตรงนี้ก็พอแล้ว พี่น้องพอดีแล้วครับ พอดีพอดี อ๋อง่ายไหมพี่น้อง ครับสับเลยครับสับเลยหนึ่งสอง เอาขวานมาตีด้ามเสียมไปก่อนนะ <laughs> มันงัดบ่ได้
มันสิบ่หัว
มาแล้วครับมาแล้ว อึ๊บโอ้ สวยงามตามท้องลายอยู่ครับ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดพี่น้อง ส่งไปส่งมาครับเสียมตัวไปตัวมาพี่น้องเงาบักใหญ่ ป๊าดก็สิเห็นเนาะบาดพี่น้องนั่งสิน้ำ คุณน่ะ สองนอ ตาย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  ก็สิได้นอนี่ สองนอนี่
ข้างล่าง
ไปทางไหนหรอเฮีย
อืม อืม
ไปทางไหนมันค่าทางนั้นคือเก่า ก็สิสับได้ ก็สิสับ
พี่ทางพี่ พี่ มาสาชามันคอยนี้
อันนี้พอดีพี่น้องอันอันพี่สี
ฮะ
อันนี้พอดีอยู่นอนนี่สับนี่พอดีอยู่ นี่
ทาง
นี่นี่แกพอดีอยู่
เก็บพอดี
นี่ดี
ทางพี่พี่จุกโป้งพี่
นี่ หนึ่งสอง หนึ่งสอง เอ
อืม
อ
เห็นแล้วแบบนี้
จวดจ้า อุ้ย ปาดพี่น้อง โลโล โลพี่น้องโล เอาบ่นี้ออกบ่ได้บาดนี้ได้กินบ่เนาะ
อืม
มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว ค่อยๆดึงดากออกมาครับ
อืม
อุ้ยนอนนี่
เดี๋ยวพ่อ เนี่ย คิดว่าพ่อกับพ่อแล้วน้องใหม่
<laughs> นอนนี่เราบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ปาด เบลอเบลาเลยอีแม่เอ้ยพุ่นน่ะ คุ้มคุ้มครับคุ้ม ผุดนอนหนึ่งครับ นอนนี่จะเอาจังไง เอาจังไง เอาเอาแบบไหน เอาแบบไหนพี่น้องที่เอาได้
อืม เร็ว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 
ฮะ เอาได้คือเอาได้นอน
มันคือข้างสาวเป็น
หนึ่งสอง หนึ่งสองเออ โอ้ย ไม่ใช่ไป โอ้
มันเป็นข้าว
พอดีอยู่หรอกพอดีอยู่ พอดีอยู่ครับผมพี่น้องโอ้มาแล้วครับมาแล้ว นั่นสับได้ถือพอดีอยู่ครับ กอดคออันนี้มันพอดีครับ งามอยู่ครับผม
เบ็ดยังสิ
ป๊าด พี่น้องพออีกแล้วครับพออีกแล้ว สองเต่าครับ อุ้ยงามงามอยู่ครับผมพี่น้องเนี่ย งาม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  นะครับ สวยงามสวยงาม อึ๊บ โอ้ยตายแล้ว ได้อยู่ครับพี่น้องได้อยู่ได้อยู่ ได้พอดีได้พอดีครับ นึกว่าสิบ่ได้ครับผมพี่น้องบ่นะนึกว่าสิถืออ่อนอ่อนเพิ่นครับ อีกหนอนึงครับ นี่สงสัยหัวลงรางอีหลีพี่น้อง ปลายลงรางครับ ปลายลงข้างล่างเพแวะ ปลายลงข้างล่างเพแวะ ทั้งๆเลยครับ หนึ่งสอง ขาดแล้วเด้พี่น้อง ต้องมีคนหนีบไว้ซื่อๆครับ ขาดแล้วขาดแล้ว ไม่หนีบไม่หนีบ เอาออกครับ อึ๊บโอ้ โอ้ยออกร่อนเลยครับ อ้วนๆครับผมพี่น้องครับเบิ่งเนี่ย ยังอ้วนเลยครับ เฮ้ย หน่ออ้วนๆครับผม ครับผมพี่น้องครับสรุปผลงาน ของมื้อนี้ครับมื้อนี้บ่าวบอยก็ได้หน่อไม้โอ้ยมาได้ช่วงสุดท้ายครับ แรกๆเข้ามาบ่ค่อยเห็นหน่อไม้พี่น้อง อุ้ยมึง สองหน่อ ครับผม โศกหมานเลยครับพี่น้องครับ มื้อนี้ได้หน่อไม้แกงหม้อบักใหญ่เลยล่ะครับผมพี่น้องครับมากินแกงหน่อไม้น้ำบ่าวบอยเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวบอยกกราบขอบพระคุณแม่แม่พี่พี่นานา เอฟ ซี ครับที่เป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับพี่เฮาดินถิ่นอีสานสามีอีสานพะเลาะบ่าวตัวอีสานบ้านเฮาครับผม ฝากเบิ่งแย่งฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนี่ด้วยครับผมพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวบอยก็ขอไว้ส่ำนี้สักก่อนครับ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันสุขุสุขคนเด้อครับผม สวัสดีครับ